สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ ก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ในช่องของ Art พี เค Art รักต้นไม้นะครับ วันนี้อาร์ตก็จะพา ทุกคนนะครับมาดูต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหมากผู้หมากเมียนะครับที่ อาร์ตเคยทำคลิปเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับการ ตัดปักชำกิ่งต้นหมากผู้หมากเมียนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขากำลังที่จะงอกแล้วก็เจริญเติบโตนะครับ ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทุกคน ในส่วนของ ต้นหมากผู้หมากเมียนี่นะครับเขาก็จะมีความหมาย ของเขาด้วยนะครับเขาถือว่าบ้านไหนนะครับที่ ปลูกเจ้าต้นหมากผู้หมากเมียนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ทำให้บ้านนั้น นะครับประสบผลสำเร็จในเรื่องของการครองเรือนนะครับ แล้วก็ดูนะนะครับในลักษณะของต้นหมากผู้หมากเมียนะครับถ้าเกิดว่าเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะครับเขาก็จะ มีใบที่เรียวๆนะครับมีใบที่เรียวๆแล้วก็ จะเป็นออกเป็นสีชมพูนะครับ ออกเป็นด่างๆมีสีแดงด้วยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็น สีค่อนข้างที่จะสด นะครับออกเป็นสีแดง อมชมพูนะครับ ตอนนี้เขาก็งอกรากแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเดี๋ยวอาร์ตจะให้ดูนะครับ นี่ สำหรับกระถางนี้เป็นเอาในส่วนของยอดของกิ่งหมากผู้หมากเมียมาปักชำตอนนี้ เห็นไหมนะครับเขาพยายามที่จะงอกราก งอกออกมานอกกระถางแล้วนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะนำไปลงดินปลูกใน กลางแจ้งได้เลยนะครับผม สำหรับต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ ส่วน กระถางนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่กระถางนะครับสำหรับสี่กระถางนี้อาร์ตก็จะตัดเป็นกิ่ง นะครับตัดกิ่งเป็นท่อนๆแล้วก็ เอามา ชำลงนะครับ เอามาชำลง ในกระถางนะครับ แล้วอาร์ตก็ รดน้ำ นะครับวันละครั้ง เขาก็จะงอกออกมาเป็นยอดของเขาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ กระถางนี้ก็กำลังเจริญเติบโต นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ปักชำง่ายนะครับทุกคน เราสามารถที่จะตัดกิ่งเป็นท่อนๆ ที่อาร์ตตัดกิ่งอาร์ตก็ไม่ได้ตัด ยาวนะครับ ตัดกิ่งแค่ประมาณสัก แค่นี้นะครับ ไม่ถึงหนึ่งนิ้ว นะครับ แล้วก็ปักชำลงไปนะครับ เอาดินกลบนิดหน่อยนะครับสำหรับดินที่เราเอามาปักชำต้นหมากผู้หมากเมียนี่นะครับ ก็จะเป็น ดินที่ ดินผสมขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งดินผสมขุยมะพร้าวนี้นะครับ ก็จะเป็นดินที่สามารถ อุ้มน้ำได้ดีนะครับ และเขาก็จะ ทำให้กิ่งของต้นหมากผู้หมากเมียที่เราปักชำลงไปนั้นนะครับ จะแตกยอดออกมาแล้วก็เจริญเติบโต นะครับ เหมือนที่อาร์ตได้ พาท่านผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับ นี่นะครับ แค่กิ่งเล็กๆเองนะครับ อาร์ตก็เอามาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ซอย เป็นท่อนเล็กๆนะครับ แล้วก็ ปักชำลงไปในกระถางนะครับ เขาก็สามารถที่จะ แตก หน่อออกมาแตกยอดออกมาแล้วก็ เนี่ยได้ทุกกระถางเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่สวยมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ใบของเขาก็ยังไม่ ออกเป็นสีชมพูนะครับ ยังไม่เป็นสีลายๆด่างๆ เหมือนต้นแม่ของเขานะครับ เนื่องจากเขากำลังเป็นต้นอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเจริญเติบโตเต็มที่เหมือนต้นนี้นะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่ แก่แล้ว นะครับ เขา เป็นกิ่งเดิมเป็นยอดเดิมที่เขามากับกิ่งนะครับ เขาก็ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับ แต่ก็มีใบบางส่วนที่เหี่ยวแห้งไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาแตกใบมาใหม่เขาก็จะสวยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นกิ่งเดิมนะครับ เป็น เป็นยอดเดิมของ ต้นแม่ของเขาเนี่ย เขาก็จะเป็นสีสันค่อนข้างที่จะสด สดมากนะครับ ออกเป็นสีชมพู อมน้ำตาล อมแดงปนๆกันนะครับ เขาก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้าง สวยมากเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ปักชำง่ายนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากที่จะปักชำต้นหมากผู้หมากเมียเอาไว้ปลูกที่บ้านหรือเอาไว้แบ่งขยายขายก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ไปดูวิธีการ ปลูกต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ ในคลิปที่อาร์ตเคย พาเพื่อนๆนะครับ ได้ ทำวิธีการขั้นตอนของการ ปักชำต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปชม คลิปได้นะครับ ที่อาร์ตเคยทำ คลิปปักชำเอาไว้นะครับ อ่าวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดู ผลการปักชำต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ ที่อาร์ตเคยทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชื่นชมไปเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการปักชำต้นหมากผู้หมากเมียนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนำต้นหมากผู้หมากเมียนี้นะครับ ไปปลูก นะครับ เพื่อประดับ ในสวนของเราที่บ้านได้อย่างสวยงามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากที่จะพลาด นะครับ ในเรื่องของการ ชื่นชมวิธีการขั้นตอนต่างๆ เกี่ยวกับการ ตัดปักชำหรือความรู้ต่างๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับอาร์ตด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถือว่า เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศต่างๆนะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง ไม้กระบองเพชรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากที่จะมีคำถาม นะครับ สอบถามในเรื่องของการตัดปักชำต้นไม้ก็สามารถที่จะ ถามอาร์ตได้นะครับ ในคลิปเดี๋ยวก็อาร์ตก็จะตอบทุกคำถามเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคำถามนั้นนะครับ ไม่ยากสำหรับการที่อาจจะหาคำตอบมาตอบให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อาร์ตก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยไป กด follow page นะครับ อาร์ตก็จะมีเพจด้วยนะครับ เพจอาร์ตรักต้นไม้นะครับ ในเพจก็อาจจะมีความรู้ที่นอกเหนือจาก คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ หรืออาจจะมีต้นไม้ที่ เพื่อนๆกำลังตามหาอยู่นะครับ อาจก็ อาจจะมีต้นไม้ นะครับ มาจำหน่ายหรือมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ปลูกต้นไม้อย่างมีความสุข นะครับ แล้วก็สนุกในการปลูกต้นไม้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ